คุณตำรวจแจ้งว่าเหมือนเขาอะต้องการจะมาขอคุยหรือขอเจรจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยคือแม่ไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการที่จะมาฟังคำเจรจาหรืออะไร แค่ต้องการที่อยากจะมาเจอหน้า แล้วก็อยากมาฟังคำแก้ตัวว่าเขาจะพูดว่าอะไร จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาทำไปในวันนั้นอะไรเงี้ย เหมือนได้ยินคร่าวๆว่าเขาบอกว่าถ้า อันนี้ที่ที่ฟังมาค่ะ ถ้าวันนั้นจะจะจะทำให้น้องถึงเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาคงจะหลบให้รถพยาบาล แต่จริง ๆ แล้ว แม่ว่ามันคือคำแก้ตัวค่ะ แต่ก็เลยคือแบบ ไม่รู้ว่าอยากจะฝากอะไรแต่ขอเห็นหน้าก่อน ขอขอ ขอว่าเขาจะพูดมาในทำนองไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวรอเขาพูดก่อนดีกว่านะ
เราฟังแล้วก่อนเราดูก่อนถ้าเขาขอเจรจาขอไกล่เกลี่ยเนี่ยเราไม่ยอมเด็ดขาดนะครับ
ใช่
ไม่มีค่ะ ไม่รับคำขอโทษเป็นเงินสดหรือใด ๆ หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ
ต้องการให้มันมีการเป็นตัวอย่างหรือไม่
ต้องการให้เป็นเคสสุดท้ายค่ะ แล้วก็ อยากให้เขาได้รับโทษจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่เหมือนคุณตำรวจแจ้งว่า หรือว่าเขาบอกว่าจะได้รับโทษแบบนี้ แต่พอเอาเข้าจริง ๆ แล้ว อาจจะไม่ได้รับโทษอะไรใด ๆ เลยก็ได้ อาจจะหลุดคดีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะเคสไหน
อยากฝากผู้เกี่ยวข้องให้ดำเนินการยังไงนะครับ
ก็ขอให้แบบได้รับโทษจริงๆนะคะ ไม่อยากให้หลุดเลย เพราะว่านี่แค่แบบ มันมันมันไม่ควรจะเป็นเคสเคสแบบนี้เกิดขึ้นอีกในสังคมด้วยซ้ำเหมือนเราเห็นการแบบข้อเหมือนช่องโหว่ที่ทำให้กฎหมายมันมันไม่สามารถทำให้คนที่ทำความผิดได้รับโทษอะค่ะ